ครับเห็นนั่นแหละ มีดอกนึง มันอยู่ด้วยกันเนี่ยใต้ใบไม้มองไม่เห็น ดอกแข็งๆนะครับ ฮะ ครับมังคุดป่า เต็มเลยเนี่ย ข้างหน้าเนาะเพียบเลย อร่อยนะครับ นี่ อื้อหือ เต็ม ปีละครั้ง
หากินไม่ได้นะครับ
นี่ครับเห็ดผึ้งชาด แต่เอาไปดอก หูดอกเบ้อเร่อ
โอ้มันเคย
นี่เดินวนมาจนเจอนี่ยังใหญ่เลย
โอ้ มันเคยออกนะ
เดี๋ยวตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ ยังใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้เข้าป่าเหมือนเดิมครับมาหาเห็ดป่า หาเห็ดผึ้ง ดูครับฝนลงมาหลายวันแล้วนะเป็นอาทิตย์แล้ว ลองดูครับว่าจะเจอไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ เห็ดผึ้งชาดดอกเบ้อเร่อเลย
อืมออกเหมือนใบไม้ไอ้ที่
นี่ <laughs> ยังใหญ่ เบ้อเร่อเลย นี่ครับเห็ดผึ้งชาดโอ้โหยังใหญ่
อืม
สองดอก นี่ครับเห็ดผึ้งชาด แต่เอาไปดอก หูดอกเบ้อเร่อ
โอ้มันเคย
นี่เดินวนมาจนเจอนี่ยังใหญ่เลย
โอ้ มันเคยออกนะ
เจอดอกหนึ่ง รอยเก่าเขาเนี่ย
เออบ่อนนั้นมันเคยออก
งามเลยดอกเนี่ย
กำลังสวยเลย
เออเนี่ย
นี่กูก็เดินไปอ๋อมึงเดินมา
ผมก็เดินเมื่อกี้เดินดูผมว่านี่มีรอยคนเขี่ยอยู่ แต่ไม่ได้ไม่ได้เห็นหรอกเห็ดผึ้งชาด โอ้โหดู ยังใหญ่
อย่างน้อยมันวน
โอ้โห เบ้อเร่อเลย ได้แกงเลยดู นี่เกือบเต็มตะกร้าแล้ว
อืมที่มัน
เจออีกดอกหนึ่ง
แรงอยู่นะ
เห็ดผึ้งชาด นี่โอ้โหงามๆ
นั่นน่ะ มันขึ้นตรงไปนะ
ขาใหญ่ด้วย
มันเคยออก
นี่ครับเจอดอกหนึ่งเห็ดผึ้งชาดดอกใหญ่
นี่
นี่นี่หูนี่ ใหญ่แทนอยู่ใกล้ๆเลย
มันอ๋อทั้งแนวมัน
นี่ เต็มตะกร้าเลยครับวันนี้ ตะกร้าจะทับนี่
ก็ยังว่ากูก็นึกว่ามึงเห็นดอกนั่น
ไม่เห็นเห็นดอกนู้นเจออีกแล้วครับ นี่ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกตูม
ดอกจุ่มๆ
โอ้ย เจอจนได้
นั่นลองกันไปนะ
ต้องมีอีกเนี่ย วนวนต้องวนดีๆ นี่ดอกหนึ่ง หัวแตกเลยเนี่ยเห็ดผึ้งชาดครับ หูขาใหญ่ นี่
นี่
อือหือวันนี้
สองดอก
สองดอกเลยพี่ไอแทน
ไม่ขึ้นมาไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ สาม
ฮะ
คู่เลย
โอ้ยเป็นกระจุกเลย โอ้ขึ้นไม่ได้ดูดินมันแห้ง
เปิด
อืม
สามดอกจุปุ
หาต่อหาต่อ เก็บมังคุดป่า นี่ นี่ คุดป่าแซ่บ
ยังหวาน
หากินยากของป่าแท้ๆนะ
อืม
อืม
ก็มีลูกไม่ค่อยใหญ่
อืม นี่
เอ้า
บานเลยนี่
นี่ บาท
เพียบเลยนี่ มังคุดป่าครับ นี่ เต็ม
ยังหวาน
ครับมังคุดป่า เต็มเลยเนี่ย ข้างหน้าเนาะเพียบเลย อร่อยนะครับ นี่ อือหือ เต็ม ปีละครั้ง
หากินไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้โหเพียบแล้วต้นเนี้ย นี่ มังคุดป่า เพียบ
มันจะลูกใหญ่ๆมันจะลูกใหญ่
ฮะ เอ้เบะให้ดูครับ ดู หัวบนเหมือนเลยเหมือนมะคุด
ๆลูกมันเท่ากันหมดบ่
นี่ข้างในเป็นอย่างงี้ นี่ข้างในก็เหมือนมังคุด เลย อือหือ ยังอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ แซ่บ
เนื้อฉ่ำ
อย่างแซ่บ
ๆ พอแล้วมั้ง เยอะเกิน ก็มันแซ่บอยู่ให้มันมาเอากัน
กินกันแล้วนะพริกเกลือ
อืม
ได้เลยอ่ะ หูเยอะเลยนะเทียน นี่แค่นี้ นี่
ที่เป็นตูมนั้นมาเจอนะ
เห็ดหน้าแล่
ดอกมันแข็ง
โอ้ยดอกงาม
ไม่เคยออกไว้ทั่วเลย เออไม่ใช่
เห็ดหน้าแล่มันสูง
โอ้ดอกงามอยู่
ดอกงามๆเลยนี่ โอ้โห นี่ครับ แล้วเนี่ยสองดอกนะ นี่ซุปแซ่บ
นี่
นี่ไงอยู่ใต้ดินเลย นี่นี่หูนี่ตูมนี่ใช่ไหม
อืมใช่
นี่ตูม
เห็ดป่าเดียวกัน ก็เห็ดหน้าแรกตอนนี้มันออก
ดอกครับเห็ดนั่นแหละ นี่ดอกนึง มันอยู่ด้วยกันเนี่ยใต้ใบไม้มองไม่เห็น ดอกแข็งๆนะครับ ฮะ โอ้นี่ก็เจอนี่ อืด นี่ครับได้ซุปได้ซุป ซุปอย่างแซ่บ นี่ดอกใหญ่ นี่ <laughs> นี่ครับ ขาแข็งๆเลยดอกแข็งๆ ไปหาต่อ วนอยู่แถวนี้นะครับ
มันขึ้นไม่ได้เนาะ
อืม
ดินมันเกิดกัน
เจอ
ห้าหกดอก กำลังสวย
อยู่แถวนี้เลยเนาะ ขึ้นกระจายกระจาย นี่เจอแล้วครับ สองดอก สามดอก สี่ดอก เต็มเลยหมานแล้ววันเนี้ย นี่นี่ใต้ใบไม้ อือหือ ดงเห็ดชัดๆ นี่เลยเดินไปมาอยู่เป็นฝูงเหมือนกันเลยนะ
นี่เห็นหน้าแรงออกเยอะ ปาล์มนั่นเดี๋ยวเหยียบเละป่ะเนี่ย
นู่นนู่นนู่นสองดอกสามดอกเลย
จะเละหรือเปล่า แต่มันก็ล้างได้ดิ
ล้างได้มันแข็งอยู่ ใช่ไหม สองดอกเนี่ย
ผม
เน่า
รอแล้วมันออก ปลามัน
<laughs> นี่
ไม่ออกอย่างนั้นเนี่ย
มาไงดอกเดียว
ไม่โอเคเลย มันก็
เห็ดละโงกขาวเก็บเลย เห็ดเดือนสี่ออกเฉยเดือนสามเดือนสี่ โอ้ยดอกเบลอเลย สองดอก
ไอ้ไข่มันก็จะได้หลงหลงอย่างนี้เนาะ
อืม ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ เต็มตะกร้าเลยครับเห็ดผึ้งหวายเห็ดผึ้งชาดครับแล้วก็เห็ดหน้าแล นี่ฟ้าร้องฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวฝนตกได้มาเก็บอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ